โอเคครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กันใน GAME Dead by Daylight นะครับผม วันนี้ตัวที่ผมจะเล่นก็คือ
Okay.
The Spirit นั่นเองนะครับผม แล้วตอนนี้ผมหาคน เอ้ยเจอแล้วครับผม เขาอยู่เครื่องนี้เลยนะ เกิดมาคือเจอเลยอะ ปั่นเลยอย่างนั้นเหรอหืม แล้วตรงนี้มันมีอีกหนึ่งคนไง ผมตาดีไง ผมก็ว่าอยู่ จะหายไปไหน มีสองคน แล้วเขาโดดไปพับไม้ แล้วตรงนี้ทางยาวครับผม โดดหน้าต่างหรือเปล่า ไม่โดดผมดักที่หน้าปากซอยเลยครับผม เขาน่าจะมาลายนี้นะ นี่ไงได้ยินเสียง แล้วน้องกดตายยากไปแล้วอ่ะ น้องโลกเกิน ขอบแมปเลยอ่ะทุกคน นี่ไง เฮ้ย เขามีกุญแจด้วยวะทุกคน เขามีกุญแจด้วย เราจะเอาเขาไปแขวนตรงนี้เลย ตรงที่เขาปั่นตรงนี้ที่เรารักกัน
Nope.
ผมบาร์บีคิวเห็นอยู่สองคนนะตอนนี้ แล้วผมจะไปเครื่องนี้ไง เครื่องนี้เขาปั่นแบบว่า ยังไม่ได้เยอะเลยนะ ตรงนี้นี่ไงผมยัดไม้ไงทุกคน นี่ไง โดนหน้าต่างเหรอ ไม่ทัน บอกเลยไม่ทัน ผมใส่ perk อันนี้มาด้วยนะ perk Shadow Ball เนี่ย มันทำให้แบบว่ามุมมองเรากว้างขึ้น มัน มันจะแบบว่าเล่นสนุกกว่าเดิมนิดหนึ่งนะทุกคน
Okay.
มันจะเดินไวๆอ่ะ มันจะได้มีกำลังใจในการเดินฆ่าหน่อย มีคนวิ่งปาดหน้าผมไปเลยทุกคน แต่ผมจะไม่เอาไง ผมจะมาเอาคนนี้ ผมจะซ้ำไง
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
ได้ยินเสียงตรงนี้ครับ เฮ้ยจึ๊บฟันมั่วเกิน ทางซ้ายครับผม ต้องโดนแล้วแหละเอ้ย
Nope.
ไม่โดน คนนี้เขาสเต็ปดีนะ อ่าแล้วไม่ได้โดดเข้าไปด้วย ไป ตามไป เฮ้ยจึ๊บ ตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรครับ น้องเฟิงเหมียนอีกคนนึง เขาแบบว่าอยากจะจู้กับผมมากๆ ผมก็จัดให้สิครับผม พังไม้ก่อน เราไปดักที่หน้าปากซอยกันดีกว่า เอ้ยจึ๊บไม่โดดได้ปะ แต่ว่ามันมีประตู พังประตูแล้วก็ตามไปเลยครับผม ตามรอยเท้าไป เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไร นี่ไงหญ้ามันขยับไงทุกคน เล่น The Spirit เนี่ยนะ มันก็ต้องแบบว่าไหวพริบดีนิดนึงนะครับผม คนนี้เขามองหลังนะ ผมน่าจะดักเขาไม่ได้นะ
Okay.
เดี๋ยวผมเฟดไปตรงนี้ดีกว่า เขาน่าจะมาลายนี้นะผมว่า โดยเซนส์ของผมนี่ไงเข้ามาตรงนี้จริงๆด้วย โอ้แล้วโดดตรงนี้เป็นแมส แอล ที ครับผม เฮ้ยตรงนี้มีเยอะเลย นี่ไงเงาอะไรเนี่ย ฟันเข้าไปที่หลังหนึ่งที ตรงนี้คนเยอะเลยนะทุกคน เอาแล้วคนนี้เนียนอีกแล้ว <laughs> เป็นเนียนอะไรตรงนั้นวะน่ะ พังเครื่องก่อนครับไม่รีบครับผม ตานี้เนี่ยผมจะปล่อยให้เขาแบบว่าปั่นไฟกันเลยนะฮะ เพราะว่าดูจากทรงแล้วเขาเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผม
Okay.
ตาเนี้ย เซอร์น่าจะแรงม่วงปะ
Nope.
ตรงนี้ไม่มีคนครับผม อันนี้ไงเจอละ น้องเฟิงเหม็นเสื้อสีชมพูน่ารัก มา ไม่ได้ยินเสียงอะไรอะ นี่ ผมไม่ได้ใส่หูฟังเลยนะทุกคน แล้วผมจะมาซ้ำคนนี้ไงเขาชื่ออดัม ผมจะซ้ำคนนี้ผมจะเอาอดัม น้องเฟิงเหม็นเขาวิ่งบล็อกด้วยทุกคน แต่ผมไม่เอาไงผมจะเอาคนนี้ไง เปลี่ยนมาดักตรงนี้ครับ ได้ยินเสียงตรงนี้ฟัน โอ้โหบางทีก็เสียนดีเกิน อุ้มไป เอาไปแขวน แขวนตรงนี้ไม่เอาครับผมโอ้โหแล้วเสาอยู่ไกลถึงไหมเนี่ย น่าจะถึงนะ โอ้โหเครื่องนี้เสร็จครับผม ตรงนี้เจอรอยเท้าครับเจอละ นี่ไงน้องดำ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะตั้งแต่ต้นเกม เฟดครับผม ผมจะเฟดตามเลยนะตรงนี้นี่ไง น้องจะมาช่วยเพื่อนเหรอน้องน้องเข้าไปที่หลังก่อนหนึ่งที ฟันซ้ำ ผมว่าคนนี้เขาน่าจะมี Borrowed Time แน่ๆเลยผมคิดว่านะ
Okay.
ไม่งั้นเขาคงเขาคงไม่มา trade หรอก โอเคเฟดต่อครับ ตัวนี้แหละ โอ้ป้าหินอดัมมันแสบมาก มานี่เลย ปาหินอย่างนั้นเหรอ เขาเดินมาทุกคน นี่ ได้ยินเสียงร้องนะแล้วคนนี้ชักจะปั่นชิวเกินไปละมานี่เลย มานี่เข้าไปที่หลังหนึ่งที เห็นไม่ไล่หน่อยก็จะเอาใหญ่เลยนะ ผมหลอกเฟดครับเผื่อเขาจะวิ่งกลับมานะ
Okay.
ผมตามอดัมครับผมเมื่อกี้ผมเห็นไปทางนี้นะ แวบๆอาจเจอ คนนี้ต้องตายครับผมเขาบังอาจมาปาหินใส่ผม เขาทำให้ผมหลงไปหนึ่ง step เขาไม่มองหลังนะเนี่ยนี่ไง moonwalk ได้สบายแล้วคนนี้ เขาไม่มองหลังเลยอะน่าจะแรงเขียวไหมเนี่ย
Nope.
เฮ้ย จุกมั่วเกิน อันนี้ก็ moonwalk มั่วเกิน อะไรกันครับเนี่ย เอาไปแขวน คนนี้ตายแล้วนะ แล้วเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง ปั่นไฟไวไปไหมอะ ปล่อยหน่อยอ่ะ คนนี้เขาแบบว่าเรียกเลยนะ เขาโดดเรียกอะไรอ่ะ เขาอยากจะจู้กับผมเหรอวะพับไม้เรียกซะด้วยมานี่เลย
Okay.
ต้องจัดให้ซะหน่อยละ นี่ไงเจอตรงนี้ฟันเข้าไปทีหนึ่ง บังอาจมาโดดเรียกเหรอ เอาไปแขวนที่จริงผมจะลงไปแขวนใต้ดินก็ได้นะแต่ว่า ไม่ดีกว่าเขาเพิ่งเฟสแรกมั้งเนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งไล่เขาได้เนี่ย โอเค ลองเฟดมาดูตรงนี้นะฮะเผื่อเขาปั่น
Nope.
ไม่มีฮะ พังไม้ก่อนครับผมเราไม่รีบนะเกมนี้เราจะปล่อยให้เซอร์แบบว่า เฮ้ยตรงนี้มีอีกาบินวะ มันต้องมีคนแน่เลย ข้อเนียนเหรอ ทำไมหาไม่เจอ โอ้โหแล้วปั่นตอนนี้ผมคุมเครื่องไม่ได้แล้วนะ
Okay.
ผมต้องฆ่าแล้วตอนเนี้ยนี่ไงรอยเท้าผมเจอละ ผมยืนแป๊บนึง เผื่อมันจะวิ่งมา เฟดมาครับตรงนี้แน่นอนนี่ไง อยู่ตรงนี้จริงๆด้วย น้องเฟิงหมินเขาตายแล้วหรือเปล่า
Okay.
ได้ช่วยเลย ฟันเฟิงหมิน มี Borrowed Time จริงด้วย เอาคนนี้ครับ ยืนตรงหน้าต่างเลยครับเขาต้องมาโดดแน่นี่ไง เซนส์ดีเกินบางที ไล่ครับไล่ต่อครับผมยาวๆไปผมว่าเขาน่าจะมีแทงหลังนะคนเนี้ย งั้นเขาไม่มาวิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ยหรอก โดนแทงหลังปะเนี่ย เอื้อ ว่าแล้ว ไม่เป็นไรครับปล่อยเขาไปครับ เดี๋ยวเกมมันจะจบไป เอาคนนี้ไปแขวน เอาไปแขวนตรงใต้ดินไม่ตรงนี้ดีกว่า เสานี้ดีกว่า แตกไปสองคน เขาอยู่โซนเดียวกันหมดเลยนะผมน่าจะสบายนะตอนเนี้ย ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บได้สามคนนะ อาจจะเก็บสี่เลยด้วยซ้ำ ปั่นใกล้เสร็จยังเนี่ย โอ้ชัดเลยน้องดำ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะน้องดำเนี่ย น้องดำคือแบบว่าเนียนปั่นอยู่อะ อะไรวะ โอ้แล้วข้ามช้าๆข้ามช้าๆก็ต้องโดนฟันแบบช้าๆอะไรกันครับเนี่ย วิ่งไปน้องดำเขาไม่มองหลังเลยนะคนเนี้ย ผมน่าจะหลอกเขาไม่ได้ปะ แล้วจะนั่นไงผมบ้าแล้ว เขาไม่มองหลังเลย ต้อง step back ออกมาครับ ตามไป โอเคเฉียกออกมาอย่างนี้ก็โดนดีครับ โดนฟันเข้าไปที่หลังหนึ่งที นั่นแน่เขาไม่ฉีกด้วยครับผมอย่างนี้ต้องเฟดตามครับผม ตรงนี้ครับ นี่ไง คนนี้ไม่ตายยากหรือเปล่านะ ไม่มีฟันเข้าไปที่หลัง เมื่อกี้ผมเห็นเขาวิ่งมาเลยนะ ตรงเนี้ย เหลือคนสุดท้ายแล้วครับผม ผมว่าผมเก็บสี่ปตาเนี่ย นี่ไงเจอรอยเท้าละ ผมคิดว่าเขาน่าจะเนียนนะตอนเนี้ย เขาจะเดินเจ็บรอยเท้าอยู่ เจ็บอะไร เก็บ ในตู้แน่นอนครับ
Okay.
นี่ไง คนนี้จากที่ผมสังเกตดูเขาจะแบบว่าชอบหลบตู้นะคนเนี้ย ผมก็เลยเดาได้ไม่ยากเลย
Okay.
แน่นอนในตู้ ไปขึ้นสู่ยอดเสา เกมนี้มันจบไวไปไหมทุกคน
Nope.
มันจบไวไปไหมเอาอีกเกมไหมทุกคน
Nope.
เอาน้องดำไปแขวนครับ เสานี้เลย ชบ เรียบร้อย เก็บสี ผมว่าปรับใหม่นี่ภาพมันสวยขึ้นมากเลยนะ ดูดิ ว้าว สวยงาม โอเค